สวัสดีครับน้าแป๊ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าแป๊ะครับ
ครับ
ค่ะน้าแปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้าแปะค่ะ
มาติดตามคนฝันแม่นครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาได้ศูนย์หกเนาะครับ
ศูนย์หก
โอ้เขาจะจะจังๆเลย
ครับผม ครับผม
โอ้สมผลซาผลลือดีตัวนี้ว่าอยู่แถวบันย่างอยู่อำเภอน้ำเยืนนี่เลขเขาหลายแห่งว่าซั่น
ครับ
สามตัวก็มีสองตัวมีแต่ภูเขาจะจะต่อเขาตรงๆโอ้ยงวดใดๆนะแปะฝันว่าจังไดงวดนี้
ครับผม
ฝันว่าพี่นางนั่นเพิ่นมาบอกเลข เพิ่นทันได้ตายนะเพิ่นทันได้เสียชีวิตอยู่ เพิ่นถอยรถมาแบบแห้งจนสิดีก็เลยบ่ทัน
ถอยรถ
ถอยรถปิกอัพเอ่อแม่น
ถอยรถใหญ่นี่
รถกระบะ
อื
อืม
ครับผม
ม
อืมถอยออกมาบาดนี้ ลงรถยางซกเซกซกเซกของคนพิการเนาะ
ครับ
อืม ครับครับครับ
อืม บาดนี้ ไปหยังล่ะพี่นางเอาโศกมาให้เพิ่นว่า
อืมเอาโชคมาให้ครับผม
อืม อืม ฮ้วยจั่งใดทันได้ตายคือมาบอกเลขตั่วเนาะ <laughs> บอก
โอ้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับนี่
ยัง ยังมีชีวิตอยู่
มี
อื
ครับครับ
อืม
ม
ยังมีชีวิตอยู่ บาดนี้เพิ่นว่า อั่น มีปากกากับ อั่น อั่น กระดาษบ่สิเขียนเลขให้เพิ่นว่า
ครับ
เลขตัวไหนล่ะพี่นางว่าสามศูนย์สี่เพิ่นว่า
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
อืมสามศูนย์สี่
เพิ่นเขียนให้
เพิ่นเขียนให้อืม
อืมตามจริงเพิ่นก็มีรถมีเรืออีหลีบ่
มีอยู่แต่ว่าเพิ่นขับบ่เป็นเพิ่นลอย
โอ้ โอ้คนลอยคนคนพิการ
เออ เออเพิ่นเป็นลอย
อื ม
ครับ
แต่ว่าในความฝันว่าฝันว่าเพิ่นถอยรถมาอย่างแห้งเลย
แม่น
อืมหอบโชคใหญ่มาเต็มคันรถครับผม
อืม
อืม
เพิ่นจักปีล่ะครับ อายุเพิ่นนี่จักปีครับ
อายุเพิ่นจักปีวะสี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบแปดเนี่ย
อืม
เออ
สี่เจ็ดย่างสี่แปดเนาะครับเนาะ
เออเออ
สี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปด
ครับ
เพิ่นถอยมาแห้งนะแปะเห็นทะเบียนรถเพิ่นบ่
เหเห็นกะทะเบียนตัวนี้ล่ะบ้านเพิ่นก็
โอ้ทะเบียนตัวเพิ่นเขียนให้นี่
เออกะตัวนี้ล่ะ
สามศูนย์สี่นี่
เออ
โอ
อืม
้
ตรงกันกับที่เพิ่นเขียนให้
เออเนาะ
เออ ตรงกันเลย อืม
อืมค่ะ
เขียนให้ก็สามศูนย์สี่ทะเบียนรถก็สามศูนย์สี่แต่ว่ามันแปลกแต่ว่าเป็นคนพิการนะครับผมเป็น
ครับ
อืม
หยังจังขับรถได้
อืม แปลกคือกันอยู่
อื
แต่ว่าเลาขับบ่เป็นในตัวจริงที่แท้
ม
โอ้ครับครับบ่เป็น
อืม อืม
อืม
เพิ่นมาให้โชคครับ
เออ เพิ่นมาให้โชค
เพิ่นมาให้โชคเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ไผมาบอกครับ ศูนย์หก นี่ครับ
แม่ใหญ่เฒ่าๆ
แม่ใหญ่เฒ่าๆ
อืม
เพิ่นมาแล้วบ่ครับงวดนี้
บ่เพิ่นทันได้มาอยู่
โอ้บ่ทันได้มา
แม่ใหญ่เฒ่าๆนี่เป็นผู้ใดเป็น
บ่รู้จักเลาเดะ
โอ้
เลาย่างสักไม้กันเฒ่ามาเนาะ
อื
ครับ
มผีผู้เฒ่ามาบอก
ครับ
โอ้งวดก่อนผีผู้เฒ่ามาบอกศูนย์หกแต่งวดนี้เป็นผีนางครับผม
อืม
ครับ
เป็นคนลอยเป็นคนพิการแต่ว่าแปลกว่าขับรถได้ถอยมาจากจุดจะรถว่าซั่น
อืม อืม อืม
ว้ายทะเบียนรถสามศูนย์สี่มาเขียนให้ยังเขียนตัวสามศูนย์สี่คือเก่าอยู่ครับผมท่านผู้ชมอ้าว เนาะครับผมแสดงว่าเอาโชคใหญ่มาให้
ค่ะ
แม่นครับครับครับแม่นแล้วครับ
เนาะบ่าวแอมเนาะ ใส่รถกระบะมาจนเต็มท้ายรถครับผมเนาะ
อืม
โอ้ยลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเลขตัวเดียวหางเดียว แคนแคน
สามศูนย์สี่ตัดเลนเอาเนาะครับ
สามศูนย์สี่ตัดเลนเอาครับ
อืมตัดเลนเอา
ครับผมตัดเลนเอา
ผมท่านใดชื่นชอบ
อืม
ถ้าชื่นชอบสามตัวก็จัดไปเลยครับผมสามตัวตรงๆเลย
สองตัว สองตัวเพิ่นก็บ่บอก
บ่เพิ่นเขียนให้จั่งซี้
อืมเพิ่นให้โชคใหญ่ครับ
อืม
ครับผมเอาลงลงต่ำๆครับบังหน้าครับผม
อ่ะไปมาก็ลองแคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะสามศูนย์สี่เด้อครับผมสามศูนย์สี่ถ้าท่านใดบ่มักสามตัวก็ตัดเลนเอาครับผม
ครับขอบคุณครับ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ครับ
สามสี่สี่สาม สามศูนย์ศูนย์สามครับ
ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของน้าแปะครับเลขสามตัวเนาะครับเป็นทะเบียนรถครับตัวแดงจึงคืงว่าสันครับ เอฟ ซี สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ครับขอให้มีโชคใหญ่เนาะรวยต่องวดกับน้าแปะครับตัดเลนครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ